2-3 2 วันแล้วเขาอาจจะไป5-6 วันคือต้องได้สัตว์กลับมาแต่ว่าผมอาจจะไปเขาแค่คืนเดียวผมตั้งใจไว้แต่พอดีว่าขาผมมันไม่ไหวไง ผมระบมมากแต่งวดหน้านะถ้ามีโอกาสไปจุงอ่ะผมจะซาวเจ็บก่อนแล้วถ้าอยากให้ผมไปผมก็จะไปแล้วก็จะไปชนเผ่าแอนซึ่งเผ่าเนี้ยมันเป็นเผ่าที่แปลกอ่ะมีผ้าพันหัวสีขาวแล้วก็มีอะไรทาหน้าคล้ายๆอินเดียแดงเผ่ามนุษย์กินคน ผมมองผมยังตกใจเลยเฮ้ยนี่มนุษย์กินคนหรือเปล่าทีมาก็บอกมนุษย์กินคนผมก็ไปตามหาเผ่านี้แต่ว่าเจอแต่ผู้หญิงแต่วันที่ผมไปเจอเขาโดยบังเอิญเนี่ยเขามาซื้อของลงด้านล่างเป็นเผ่าที่แปลกมากแล้วเขาจะไม่ค่อยได้ลงมาเพราะว่าเขาอยู่ไกลนะ ก็ถ้ามีโอกาสคงได้เจอผมที่เผ่านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอคนถามคำถามเรื่องเชียงตุงดีกว่ามาว่าผมไปถ่ายสาวคนไหนหรือว่าไปทำอะไรนี่คือถ่ายก็คือถ่ายน้องๆจริงๆนะไม่มีอะไรนะ แต่เคสของนนล่านี่รู้สึกมีคนถามมาเยอะมากผมก็ค่อยทยอยตอบดีกว่านะขออนุญาตถามคอมเมนต์ก่อนนะเผื่อใครสนใจอยู่ โอเคมีไหม อันแน่คลิปเชียงตุงม่วนดีชอบ พาร์ทอ๋อไม่มีคอมเมนต์เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าพอดีผมออกอากาศสดไม่พี่โจออกอากาศให้ผมถ่ายทอดนะพอดีผมก็ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกอากาศสดพี่โจอยากให้ผมถ่ายทอด สดผมก็ มาถ่ายทอดสดให้นะ ก็เดี๋ยวถ้าไม่มีใคร อยากดูหรือว่าคนค่อยๆทยอยหายไปผมก็คงปิดนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือรอพี่โจพี่เล็กมากินส้มตำด้วยกันอยู่นะครับ ไม่อยากชิมให้ดูเลยแต่เพื่อนๆจะว่าได้ตอนนี้ก็26 คน 26 คนผมก็คิดว่าตอนนี้เยอะอยู่นะครับก็ คือแต่26 คนนี้ไม่ถามไม่หือไม่อือเลยหรือว่าจะฟังผมพูดอย่างเดียวผมก็รู้สึก จะโม้ไปไม่ออกอาจจะของช่องมาแล้วนะเจ้าของช่องพูดแล้วผมทานส้มตำดีกว่านะ ก็ผัดกันเลี้ยงนะก่อนมาพี่โจเลี้ยงผมวันนี้พี่ผมเลี้ยงพี่โจ พี่โจคุยได้อ้าว
คุยถึงไหนแล้วอ่ะ
ก็คุยผมคุยของเรื่องเชียงตุงที่ผมไปก็เหมือนว่าผมไม่ได้ออกอากาศช่องสดของผมเลยผมก็ออกอากาศช่องพี่โจแทนผมก็มีคนถามเรื่องเชียงตุงผมก็ตอบเรื่องเชียงตุง
อ๋อ
แต่เรื่องพี่โจผมยังไม่ได้คุยเลย
อืม
ว่าพี่โจจะไปไหนจะทำอะไรต่อ ขออนุญาตกินตำซั่วปูปลาร้าครับชอบมาก
กินเลยกินเลยกินโชว์กินโชว์ <laughs> กินพร้อมกับเพื่อนๆนะ
ก็
ดู25 คน
กินด้วยกันกินเรากินน้ำแน่ว่ะกินด้วยกันนี่คือกินน้ำแน่ <laughs> ชอบมากเดี๋ยวชิมจะชิมเปลือกมะนาวให้เพื่อนดูก่อนผมเขาจะชอบดูผมกินเปลือกมะนาว
ก็ เฮ้ย กินเหรอกินได้เหรอ
โอ้โหอร่อยนี่ครับคือเปลือกมะนาวอ่ะดูเปลือกมะนาวเห็นไหม
ผม
นี่คือเปลือกมะนาวนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคนชอบดูผมดูกินเปลือกมะนาวมากพี่โจ
เออ
ผมชอบมากเลยยิ่งชิ้นบางๆเนี้ยมันรู้สึกมันขมนิดๆนะก็ได้ feel เห็นไหมนี่คือเปลือกมะนาวนะ แล้วก็กินส้มตำนะจริงๆกินเปล่าๆก็ได้นะเอาขอกินส้มตำหน่อย
เวลาผมมันนะ
จัดไปครับ
ใหญ่ๆไปเลย
อืม อืม
เดี๋ยวสักครู่เราจะไปเล่นเจ็ตสกีนะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวไปดูคลิปเอาแต่ว่าไม่คงไม่ได้ดูสดนะฮะเดี๋ยวเรา
โดนมาก ป่ะ
จะอัดแล้วก็ไปลงใน
อืม
YouTube นะฮะ
อืม
ขี่เจ็ตสกีแถวแถวเขาเบิร์ดเนี่ยครับ พร้อมกับอันแน่ออนทัวร์นะครับ
อืม
แจ้งข่าว ก็เดินทางที่ไปพระป่านะครับที่เพื่อนๆบริจาคมานะครับในช่อง เพื่อนๆ YouTube เพื่อนๆ Facebook นะฮะที่บริจาคมาผมลงรายชื่อไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับ วันที่8ทอดนะฮะวันที่7ผมเดินทางนะครับจาก ชุมพร ไปโดยนกแอร์นะครับ ชุมพรกรุงเทพ แล้วก็กรุงเทพขอนแก่นนะครับ2 flight นะฮะ บินต่อเนื่องเลยครับไม่ต่อเนื่องนอนกรุงเทพคืนหนึ่งเพราะว่ามันไม่มี flight ต่อเนื่องผมเช็คว่าหมดแล้วไม่มีนะครับก็จะเป็นต้องนอนกรุงเทพคืนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ไปขอนแก่น ออกจากนี่ 7:50 ไปถึง 8:50 ครับแล้วก็หลังจากไปถึงสนามบินปุ๊บน้องอู๋ฮักเซียจะมารับที่สนามบินนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเขาจะเดินทางถึงกรุงเทพแล้ว คืนนี้ก็น่าจะถึง ขอนแก่นนะฮะ ก็เดี๋ยวเขาไป standby อยู่ที่โน่น เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับน้องอู๋ฮักเซียก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับที่ จะมาบริการพี่โจนะฮะ SunitJo Travel นะครับ หลังจากที่เขามาที่นี่ผมก็ พาเขาไปเที่ยวไปอะไรที่ต่างๆนะก็ สนุกสนานกันนะครับ เราจะไปจากสนามบินเสร็จปุ๊บเราจะไปที่วัดเลยนะฮะแล้วก็ถ้ามีเน็ตดีๆหรือว่ามี 3G มี 4G ฐานั้นจะ อาจจะ on สดผ่านช่องทางของ YouTube หรือ Facebook เพื่อนๆคอยติดตามนะครับกับงานนะครับเป็นงานอะไรที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นงานเล็กๆเป็นงานวัดบ้านๆวัดป่านะครับ ไม่ใช่เป็นงานที่ว่า
ไม่เลย กับมะนาว
วัดอะไรที่วัดอารามหลวงอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นวัดเล็กๆวัดป่านะฮะ คือเราทำบุญแบบนั้นดีกว่าครับเป็นการบริจาค
อืม
แล้วเราก็ได้สร้างได้ทำอย่างจริงจังนะอย่างแท้จริงนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายแล้วส่วนตัวผมนะครับบอกตรงครับผมไป3คนนะครับไปน้องเอิร์ฟนะครับแล้วก็คุณจันทิมานะครับแล้วก็ผมด้วยเนี่ยค่าบินผมเกือบ 20,000 นะที่ไปนะครับ3คนอ่ะ
เผ็ดมาก
โดนไป4 flight นะครับ4 flight บินนะครับก็ไม่ใช่ว่า
โอ้โหเผ็ดมากเลยพี่โจกิน โอ้เผ็ดจี๊ดเลย
จะ ถูกเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะนกแอร์แพงมากนะครับชุมพร กรุงเทพที่ด้านนึกว่าถูกนะคนละ 3,000 กว่านะ นกแอร์ชุมพรเนี่ยครับ คนละ แต่ไอ้ไทยสมายถูกหน่อยครับ 1,300 นะฮะ
พี่โจกินเผ็ดมากเลยอะ
เขาตามเพจครับร้านประจำนะครับ
น้ำตาไหลเลย
เอาไปล้างน้ำก่อนไหม
น้อง
เอาไปล้างน้ำแล้วก็ใส่ผสมใหม่
พี่โจกินเถอะลองกินตัวปูปลาร้า
<laughs> อันนี้เขาเผ็ดเขา ต้องรีบกินนะเพราะช่วงนี้หน้าแมงวันแมงวันเยอะเดี๋ยวมันจะมาช่วยกินนะฮะไม่เอา หลังจากทำบุญเสร็จแค่วันเดียวครับไม่มีอะไรครับงานบุญนั่นน่ะหลังจากนั้นเสร็จผมจะไปเที่ยวกับฝูงฮักเซียนะฮะคอยติดตามชมว่าผมไปกินไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับสำหรับที่ขอนแก่นนะครับอันนี้ไปด้วยเปล่า
ขึ้นงาน
ไปไหม
เชียงรายจบก่อนพี่ไปวันไหน
วันที่ 7ที่ 8เนี่ย
ไม่ว่าง
นะ
เข้ากรุงเทพมีนัด
อ๋อนี่เขามีธุระมีนัดนะฮะ ไม่เป็นไรครับเราเจอกันบ่อยอยู่ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวค่อยไปร่วมทริปกันนะครับ ก็ไม่แน่สิ้นปีนะไม่แน่ อันนี้ออนทัวร์อาจจะไปด้วยนะครับสำหรับ12ปันนานะครับเชียงตุงไม่ใช่เชียงตุง12ปันนา
อาจจะไป12ปันนาอาจจะไปฝั่งตัวละ12ปันนาดูก่อนว่า เขาใช้เงินหยวนแล้วแพงไหม ถ้า 12ปันนา
อืม
คล้ายๆกับเชียงตุง
อืม
ผมก็จะอยู่นานก็คือเตรียมเงินไปส่วนหนึ่งแหละ
อ่า
ก็กะว่าเอาไปเผื่อหน่อยเพราะผมคิดว่าค่าเงินเชียงตุงอ่ะเป็นเงินจ๊าบกับค่าเงินเพราะเงินของ12ปันนาเป็นเงินหยวน
อ๋อเหรอ อ่า
คือถ้าเป็นเงินหยวนอ่ะเราไม่แพงอ่ะมันก็น่าอยู่ แต่ถ้าสมมติว่า ค่าครองชีพของที่คนไตที่อยู่ใน12ปันนาค่าครองชีพสูงสูงกว่าเชียงตุงเนี้ย ผมคงอยู่ได้ไม่เกิน10วันผมคงออกมาแล้วผมคิดว่า น่าจะสูงอยู่สำหรับผมถ้าเกิดสมมติห้องพักเนี่ยที่ผมไปนอนแฮร์รี่คืนละ300ใช่ไหมครับผมนอน25วัน คือถ้า20วันอะ คืนละ300เท่าไหร่
สองสามเป็นหก 6,000
เออ6,000ก็พอได้
6,000 บาท
แต่ผมนอน25คืน ประมาณ7,000กว่าบาท7,500ก็ห้องพักก็เกือบหมื่นใช่ป่ะ 300 300คูณ300ใช่ป่ะไอ้ 300
อ่าเป็นหมื่น สามสามเป็นเก้า
เออใช่
9,000
แต่ถ้าสมมติว่าไปนอนที่ประเทศจีนแล้วไปอยู่หลายๆวันเนี้ย ห้องพัก500เนี่ยผมก็อาจจะนอนแค่10วันมันก็ ต้องประมาณนั้นนะมันก็ไม่ไหวอ่ะแล้วค่ากินค่าอะไรกินนี่คือไม่เน้นเลยกินสู้พี่โจไม่ได้พี่โจกินน่าอร่อยกว่า
อ่า
ผมจะเน้นไปตามชาวเขาตามหมู่บ้านตามภูเขาตามธรรมชาติเน้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
กินมาม่าได้
กินแบบบ้านๆอ่าครับ
เออ กินอะไรก็ได้
ผมก็เหมือนกัน ไม่ถ้าผมไปนะนุผมอาจจะกินอาหารท้องถิ่นครับเวลาพวกเราไปเที่ยวที่ไหน แห่งไหนก็ช่างเราก็จะกินอาหารท้องถิ่นครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศแบบที่เราไปไม่ใช่เราจะต้องกินอาหารที่เราเคยกิน
เดี๋ยวดูคอมเมนต์เนี่ย
ดูคอมเมนต์ก่อนครับ โอ้30 คนดูนะครับ โอ้เพียบเลย
เดี๋ยวเปิดน้ำลายด้วย อยู่จังกินด้วยคนครับกินเอาเลยครับอันแรกไปเชียงตุงสนุกนะครับ จริงๆมีสนุกกว่านี้มันจะมีเมืองผมบอกเลยมันมีเมืองภูอ่อนที่ไม่มีคนไปอ่ะมีผม ไปได้อ่ะมันก็ คือมันเป็นคือคุณผมบอกตรงๆว่าถ้าเกิด คือถ้าจริงๆผมอะ ไปไม่ได้หรอกคือคนเนี้ย อาศัยว่าไปรู้จักกับหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสที่วัดเลยไปได้ ไม่งั้น รู้สึกว่าไม่งั้นผมไปไม่ได้อ่ะก็คือหลวงพ่อก็เป็นคนรับรองให้ผมว่าเออเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์เป็นเพื่อนของ ซิมฮักซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเป็นชาวไทยใหญ่แล้วก็ซิมฮักก็เคยมาสอนที่หมู่บ้านนั้น
อืม
ก็เลยนอนที่วัดหลวงพ่อก็รับรองให้ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ว่าอะไร
อืม
นะครับแล้วพอดีเพื่อนของซิมฮักก็ดีด้วยครับก็เป็นคนมีชื่อเสียงในนั้นก็เลยเข้าไปเที่ยวได้ครับก็คลิปนี้ก็คือคลิปนี้ผมไปเที่ยวไทยใหญ่อ่ะที่หมู่บ้าน ไอเนี้ยที่เมืองเปงอ่ะ ภูออนอ่ะอาหารไทยใหญ่แปลกๆผมคิดว่าหลายคนไม่เคยกิน ซิมฮักยังพูดเองว่าซิมฮักก็ไม่เคยเจอแต่ผมไปกินที่เมืองภูออนรับรองว่าคนที่ดูคลิปนี้นะเราก็ดูสูตรการทำอาหารของคนที่นั่นผมถ่ายไว้ละเอียดเลย ผมคิดว่าได้กินอาหารแปลกๆของไทยใหญ่แน่นอนชัวร์เลย ผมถ่ายไว้แต่ว่าเดี๋ยวรอลงก่อนครับพอดีว่ามันยังเหลือเยอะนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางคือผมจะไปเมืองเปงตอนที่ผมออกจากเชียงตุงตอนเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ผมกำลังลงตอนที่กำลังเริ่มสงกรานต์ยังมีประเพณีแก่นกล่องอะไรยังไม่เสร็จเลยก็เร็วๆนะครับใกล้แล้วอัพวันละ2-3คลิปจริงๆจะอัพวันละ4คลิปพอดีเนี่ยเช้ามาที่พี่โจเนี่ยอัพได้เร็วผมก็จะรีบพยายามอัพให้เสร็จเร็วๆเพื่อนๆจะได้ติดตามชมไปให้ทันตุลา เพราะว่าผมกลับจากที่พี่โจไปผมจะอัพคลิปเสร็จแล้วผมมีแผนการเดินทางต่อนะครับก็รอติดตามชมผมด้วย แล้วก็พี่โจด้วยนะครับ
ไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวไม่บอกตอนนี้ก็อาจจะมีพลิกแผนหน่อยตอนแรกว่าจะไปลาวพอดี
อ๋อสุดไปก่อน
ที่ลาวน้ำมันขุ่นตอนแรกผมจะแบบตอนบอกก่อนนะตอนแรกผมจะไปลาวไปหลวงพระบางจะไปไหว้พระบางเสร็จแล้วก็จะไปตรงบริเวณที่เป็นน้ำอู ผมนัดกับน้องๆที่อยู่บริเวณริมน้ำอูอ่ะเป็นนักเขาใช้เพจในเฟซบุ๊กว่านักล่าสายน้ำอูคือยิงปลา
เหรอ
ในแม่น้ำอูเป็นอาชีพเลยแล้วปลาตัวใช้ได้คือปลาแค่ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะตัวมา40 โลนะยิงปลาแค่ปลาอะไรเงี้ย
โอ้ ใหญ่
ปลา พวกปลาเกล็ดอะเยอะมาก ก็คุยกันในเฟซก็คือจะชวนลงไปปรากฏว่าตอนนี้น้ำมาแล้วก็ขุ่นผมก็เลยอาจจะเปลี่ยนแผน ก็อาจจะไม่ได้ไปลาวอาจจะไปตองยีแทนพี่เล็กทานก็ได้กันครับประมาณนี้
อืม
อาจจะประมาณนี้ก็เลยอาจจะแบบว่า
อืมอ่ะรีบไป
อาจจะเปลี่ยนแผนแล้วก็
ปลาร้าปะ
หอมถั่วอันนี้ไม่ใช่
ปลาร้า
ดูดิ
หรอก
หมดเลย
ว่าตองยีน่าสนใจว่าอาจจะไปที่อื่นต่อ
ฮะ
อันนี้
พี่เล็กไม่มี
ส้ม
เนี่ยถ้วย
ปลาร้าเหรอ
โนรา
อ๋อ
เนี่ย เดี๋ยวผมย้อนกลับมานิดนึงผมสงสัยไอ้เนี่ย
ปลาร้าหมดเลย
ระหว่าง12ปันนากับเชียงตุงเนี่ยเห็นมีคนบอกว่าเมื่อก่อนเป็นประเทศเดียวกันเหรอ
คือถ้าให้ผมมองนะก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอากระดงรัฐฉานของพม่าเนี่ยคือ คนไตเยอะๆนะเยอะนะ
คนไทยนะเขาบอก
คนไต
คนไตเนี่ย
เออนั่นแหละเป็นเมืองใหญ่มาก
ในเวียดนามก็มีนะคนไตอ่ะ
ใช่เมืองไตก็ไตครับก็ยาวไปโน่นแหละแล้วก็มีที่สิบสองปันนา
อ่า
สิบสองปันนาก็เป็นมณฑลของจีนที่ค่อนข้างใหญ่มาก
ไปแล้วเหรอคะ เห็นลงไปแล้วอะ
ยูนานยูนาน
เออยูนนานนะ
ยูนานตอนล่างสุดแล้ว
เออแล้วก็จะมีพวก
โอ้ยเห็นแล้ว
เชียงใหม่เชียงรายของเราก็มี
ไม่ใส่เสื้อชูชีพอันตราย
อ่า
แล้วก็มีเวียดนามจริงๆผมก็คิดว่าถ้าจริงๆอะไทย
อยู่บางทีมันใช่ ขับไปเร็วๆแล้วมันกระเด็นอย่างเงี้ย
คือถ้าคนไทยใหญ่นะอาจจะเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆประเทศหนึ่งเลย
อ้าวแล้วไอ้ตัวนี่เขาอยู่ไหนอะ
สมัยก่อนนั่นในอดีตนะ
เออในอดีตคงเป็นประเทศที่ใหญ่น่าสนใจ
คะไอตัวข้อมือเขาไม่เห็นเลย
นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการไปตามหาไปดูที่ว่าเขาพูดไทยเห็นบอกเขาพูดไทยสำเนียงคล้ายๆทางเหนือนะ
เหนือเลยนี่แหละ
เหนือเลย อันนี้บอกตัวผมก็ไม่เคยไปเนี่ยดูแต่ในคลิปอันเน่นะครับเพื่อนๆผมก็ดูว่าเอ๊ะทำไม
นั่นแหละ ก็พูดคนเหนือแหละมันสาวเหนือแล้วนี่แหละเชียงใหม่เชียงรายเออ
อ๋อแถวเหนือนะ ก็ว่าเอ๊ะทำไมน้องโนล่าถึงพูดภาษาเหนือภาษาไทยพูดภาษากลางได้คล่องได้เก่งด้วย
แล้วทุกคนดูประเทศดูทีวีไทยหมด
เอาเหรอ
จริงๆแล้วก็ไปยันเมืองเปงอ่ะ
แสดงเขาอยู่ตะเข็บชายแดนแล้วพวกนี้
เออเขาก็อยู่ติดจีนเลย
เขาติดจีนกัน
เชียงตุงเลยไปหน่อยก็เป็นเมืองลาเมืองลานี่ก็ติดชายแดนจีนเมืองลาเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษที่จีนน่าจะมาเช่า